วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
สนับสนุนโดย บี เอเชีย กองทุนบัวหลวง โอกาสรับผลตอบแทนจากหุ้นในภูมิภาคเอเชีย ศูนย์กลางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก ขายครั้งแรก ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับเช้าวันนี้ผมอยู่กับคุณสมฤทัยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเราจะวัดอารมณ์ของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลเนี่ยบางทีผลการสำรวจ ความเห็นของสำนักโพลทั้งหลายก็อาจจะช่วยให้คำตอบได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าดูจากคะแนนที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ได้รับในช่วงนี้ถ้าเทียบกับเมื่อสักหลายเดือนที่แล้ว
ค่ะ
ยิ่งถ้าเทียบกับช่วงคสชเนี่ยก็
ช่วงเข้ามาใหม่
ใหม่ๆเนี่ยผมก็ ผมก็คงเห็นความแตกต่าง
ๆ ค่ะ
เหมือนกับที่ท่านผู้ฟังคงได้เห็นจากข่าวเช้านี้แล้วนะครับ ถ้าจำได้ตอนที่คสชเข้ามาบริหารประเทศใหม่ๆเนี่ยเรตติ้งสูงมากเลยนะครับพลเอกประยุทธ์นี่มั่นมั่นใจมากเลยเกือบ
คะแนน แปด บวกตลอด
แปดบวกเก้าเกือบบางนะครับจนกระทั่งมีการพูดกันเล่นๆในวงในคสชว่าเอ๊ะมันควรจะได้สิบด้วยซ้ำไปมีความมั่นใจมากนะครับว่าประชาชนสนับสนุนอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นเรื่องปกติครับอะไรก็ตามที่มันขึ้นสูงสุดเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปทางทิศอื่นแล้วใช่ไหมมันต้องลงอย่างเดียว
สูงไปกว่านั้น ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังมีการพูดกันในวงคสชเลยว่าไม่ย้ายมันสูงมากเกินไปอะนะครับถ้ามันอยู่สักเจ็ดสักแปดมันก็ยังมีโอกาสขึ้นสูงใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าไปอยู่ที่แปดกว่ากว่าเก้านะมันไม่มีทางขึ้นสิบหรอกไม่มีใครที่จะบอกว่าพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มันก็จะมีแต่ลงอย่างเดียวนะครับ ล่าสุดสวนดุสิตโพลนะครับ ก็ไปวัด อารมณ์ของประชาชนละที่มีต่อรัฐบาลในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ชัดเจนนะครับว่าคะแนนก็คงก็เป็นธรรมดาอย่างที่ว่านะครับก็ตกลงไปนะครับ ถ้าจะดูภาพกว้างๆก็คือว่าคำถามง่ายๆว่ามีความมั่นใจในรัฐบาลในภาพรวมแค่ไหนนะครับ มั่นใจมากๆนี่มีเพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหม มั่นใจบ้างใน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งในส่วนที่บอกว่ามั่นใจบ้างเนี่ย
อ่า อ่า
ความหมายมันก็ดูแปลงๆนะคะจริงๆคือมันกึ่งเหมือนกับว่ามั่นใจไม่มั่นใจผสมผสานกันไป
ใช่ใช่ มัน อ่า ไม่อาจจะไม่มั่นใจแต่ว่าอยากเอาใจช่วยอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมก็เลยตอบว่ามั่นใจบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือเมื่อไปดูรายละเอียดของความพึงพอใจต่อแต่ละด้านแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็ชัดเจนมากนะครับว่า ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยความไม่มั่นใจมีค่อนข้างสูงนะครับผมคิดว่าก็คงจะชัดเจนในตัวมันเองอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
ภาวะเศรษฐกิจปีที่ผ่านมาและแนวโน้มของปีนี้ก็ยังดูไม่ค่อยสดใสมากนักนะครับ ยิ่งถ้าไปดูเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญและความพร้อม ที่จะกลับไปสู่หมวดของการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าก็มีคนไม่น้อยนะที่สงสัยว่าเอ๊ะมันตกลง มันจะเป็นไปตามรถแมพแค่ไหนยังไง
เพราะว่าช่วงหลังนี่ดูเหมือนกับว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงไม่ค่อยเห็นด้วยกับตัวร่างรัฐธรรมนูญก็เริ่มเสียงดังขึ้น
ครับอืม
ก็เอ่อเริ่มมีข้อสงสัยอะไรต่างๆนานาเริ่มเพิ่มขึ้น เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเหมือนกับว่าระยะเวลาที่จะไปถึงจุดสุดท้ายที่รัฐธรรมนูญต้องผ่านเนี่ยมันก็สั้น
ครับ
ยิ่งสั้นก็ยิ่งเข้มข้น
ใช่ครับส่วนในเรื่องการสร้างความปรองดองและการปฏิรูปการเมือง ความมั่นใจก็ไม่ค่อยมีสูงเหมือนที่เคยมีก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ความปรองดองนี่ผมคิดว่าชัดเจนมากยิ่งเกิดเหตุการณ์ขว้างระเบิดความรุนแรงเป็นหย่อมๆเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามละว่าจริงๆแล้วหนึ่งปีเกือบหนึ่งปีแล้วนะน่าเร็วนะ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสองพฤษภาจนถึงวันนี้ใช่ไหมครับ ว่าความปรองดองถ้าเราเทียบกับวันนี้กับเมื่อเกือบหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยบรรยากาศมันไม่แตกต่างกันมากนะครับอาจจะไม่มีไม่มีการชุมนุมอย่างเปิดเผยตามท้องถนนใช่ไหมครับแต่ว่าอารมณ์หรือว่าความรู้สึกนึกคิดของฝ่ายที่มีความเห็นตรงข้ามกันเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ดูเหมือนกับว่าคลื่นที่เดิมเคยเป็นคลื่นใต้น้ำเนี่ยมันก็จะเริ่มมีกระแสแรงขึ้นมาละ
อืมครับ ถ้ามองในอีกด้านหนึ่งที่ประชาชนคิดว่ามีความมั่นใจนะครับก็คงจะเป็นเรื่องการดูแลสถานการณ์ไม่มีความวุ่นวายผมว่าตรงนี้มันชัดเจนในตัวมันเองอยู่แล้ว
คุมสถานการณ์เบื้องข้างบนได้
อ่าครับ
ค่ะ
แล้วความมุ่งมั่นในการจะปราบความมุ่งมั่นนะทางปฏิบัติอีกเรื่องนึงนะครับการปราบทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่สังคมก็คงจะเห็นความพยายามละนะครับแต่ว่าคงต้องดูผลงาน ในปลายทางด้วยว่าจะเป็นยังไงนะครับการจัดระเบียบสังคมก็ก็เป็นสิ่งที่ คนส่วนใหญ่ก็ยังคิดว่ายังมั่นใจอยู่นะครับนี่ก็เป็นภาพใหญ่ๆนะครับของ การวัดความรู้สึกของประชาชนโดย สวนดุสิตโพลนะครับ ซึ่งภาพรวมแล้วก็คือ ถ้าพูดถ้าจะพูดแบบภาษาชาวบ้านคือเรตติ้งอะเรตติ้งก็
เรตติ้งตก
ก็ตกก็ไม่หวือหวาเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลคงต้องฟังแล้วก็คงต้องกลับไปคิดดูนะครับคงไม่ออกมาปฏิเสธมึงผมก็ผมก็มั่นใจว่าต้องมีนักข่าวถามนายกตู่วันนี้นะว่าท่านคิดยังไงที่เรตติ้งตก
ค่ะ
ก็บอกว่าท่านคงไม่อารมณ์เสียนะท่านคงจะอ่านดูแต่ละข้อแล้วคงต้องกลับไปคุยกับที่ปรึกษากับทีมงานว่าเอ๊ะทำไมคะแนนมัน แต่ละด้านมันตกขนาดนี้นะครับ เพราะว่า
แต่ช่วงหลังท่านดูเหมือนท่านหงุดหงิดบ่อยนะคะ อารมณ์เสียบ่อยคือแต่ละเรื่องเพราะว่าก็ต้องบอกว่าทุกเรื่องนี้มันปัญหามันรอบทิศ
ครับ
รอบทางจริงๆทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญก็โดนวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นเรื่องเศรษฐกิจก็พาดหัวกันบ่อยมากขึ้นว่าเหมือนกับว่ามีปัญหาเศรษฐกิจไม่กระเตื้องแล้วก็
เอ่ออืม
เรื่องระเบิด ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ก็เป็นแต่ละส่วนก็คือเป็นปัจจัยที่ทำให้นายกก็เหมือนอารมณ์เสียขึ้นมา
ครับ ครับคือในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีประเด็นที่เป็นปัญหา มากกว่าประเด็นที่เป็นเรื่องบวกที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับคือแทบจะมีเรื่องบวกนี่น้อยมากเลย
อืม
นะครับความขัดแย้งระหว่างคนในรัฐบาลเองนะครับล่าสุดเรื่องของหมอนะครับก็เป็นประเด็นที่นายกก็ต้องตอบละสุดท้ายแล้วหนีไม่พ้นใช่ไหมครับ
เรื่องภาษีที่ดิน
เรื่องภาษีที่ดินนะครับคือพูดง่ายๆว่ายังไม่มีประเด็นที่นายกตอบแล้วด้วยความภูมิใจด้วยความด้วยรอยยิ้มนะยัง
อืม ใช่ค่ะ
ในช่วงในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่มีนะครับ ท่านก็เพิ่งจะเดินทางกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับไปร่วมประชุมสหประชาชาติ ระดับโลกว่าด้วยการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ ประเด็นที่น่าสนใจคือท่านได้พบกับเลขาธิการของสหประชาชาติที่ไปร่วมประชุมที่นั่นด้วยนะครับคุณบันคีมูล และบันคีมูลก็ได้ออกคำเชิญให้นายกประยุทธ์เนี่ย ไปร่วมประชุม สมัชชาใหญ่ประจำปีของสหประชาชาติในเดือนกันยายนนี้นะครับปีที่แล้วท่านไม่ได้ไปนะครับท่านส่ง
ค่ะ ท่าน
รัฐมนตรีต่างประเทศไปแทนใช่ไหมครับ
ธนศักดิ์ค่ะ
คราวนี้อาจจะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อสัก สี่ห้า วันก่อนถ้าจำได้ท่านนายกไปพูดที่ เวทีใหญ่ของวอร์ตันใช่ไหมครับที่จัดที่กรุงเทพเนี่ยวอร์ตันนี้ก็เป็นสถาบันการศึกษาที่
ค่ะใช่ค่ะ
โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของอเมริกาล่ะนะครับเวทีนั้นก็มีนักวิชาการ สื่อมวลชนนักธุรกิจดังๆของประเทศไทยและต่างชาติเนี่ยไปฟังด้วยนะครับมี สองสาม ประเด็นที่ท่านพูดแล้วก็พูดนอกสคริปต์ด้วยนะ
ค่ะ
นะครับที่ท่านมุ่งไปที่อเมริกาเลยไงที่บอกว่า
เรื่องตัดเสื้อใช่ไหมคะ
เรื่องประชาธิปไตย
อืม
นะครับและบอกว่าอเมริกาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่ทำตัวเป็น ช่างตัดเสื้อที่ตัดเสื้อไซส์เดียวแบบเดียวแล้วก็บังคับให้คนทั้งโลกใส่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วท่านพูดเลยว่าอเมริกาไม่เชิญผมไปไม่เป็นไร ไม่เชิญไปเยือนนะผมก็ส่งรองไปแทนได้นะครับซึ่งถ้าจะตีความมันหมายความว่าอเมริกาเขาแบนท่านนายกเหรอไม่ให้เข้าอเมริกาเหรอ
ใช่คือ คือดิฉันอ่านประโยคที่นายกพูดเนี่ย
อืม อืม
ก็ฉุกคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ เขาถูกแบนหรือเปล่า แต่จริงๆมันเหมือนกับว่าถ้ามองอีกมุมนึงก็คือว่ายังไม่มี ยังไม่มีโอกาสที่จะเชิญ
อ่า
ก็ได้เหมือนกัน
อ่าแต่คงยากที่จะให้ ประธานาธิบดีโอบามาเชิญพลเอกประยุทธ์ไปหรอกนะครับเพราะว่าตอนนี้โอบามาก็ตัวเองก็ย่ำแย่อยู่แล้วนะครับคะแนนเสียงก็ตกไปเยอะเลยนะครับและอยู่ในช่วงปีกว่าๆสุดท้ายก่อนที่จะหมดวาระแล้วนะครับและจุดยืนของอเมริกาต่อประเทศไทยก็ชัดเจนนะครับเป็นเป็นผลพวงมาจากการที่คสช.เข้ามายึดอำนาจแหละนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอเมริกาไม่เชิญนะครับ พลเอกประยุทธ์จะไป วอชิงตันได้หรือไม่หรือไปนิวยอร์กได้หรือไม่ที่เป็น ที่จัดประชุมประจำปี สมัชชาใหญ่ของสหประชาชาติใช่ไหมครับในหลักการแล้วไม่มีปัญหาเพราะว่า
ค่ะ
ท่านพลเอกประยุทธ์ถ้าจะไปจริงๆนะก็ไปในฐานะเป็นหัวหน้ารัฐบาลของประเทศที่เป็นสมาชิก
ค่ะ
ยู เอ็น
ค่ะ
ทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เป็นศัตรูกับอเมริกาหรือเป็นมิตรกับอเมริกานะ ไปได้หมดนะ
ก็สามารถไปได้
ไม่มีใครห้ามได้นะสมัยที่ฟิเดลคาสโตรนะครับที่เป็นผู้นำประเทศอยู่ มีเรื่องกับอเมริกาก็ยังไปประชุมสหประชาชาติได้ คือบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
ผู้นำประเทศที่เป็นปฏิปักษ์กับอเมริกานี้ก็เจตนาไปโชว์ตัวที่ประชุม ยู เอ็น เลยนะ เพื่อที่ไปเพื่อที่จะไป
ประกาศตัว
สปีชเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้ถ้าจำได้โอ้ไอไอไอผู้นำของเวเนซุเอลานะอดีตนะครับที่ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ได้ไป ที่สหประชาชาติเหมือนกันนะครับแล้วพูดหลังจากที่ผู้นำของอเมริกาสมัยนั้นเป็นจอร์จบุชพูดไม่นาน แล้ว เขาพูดแบบโจมตีเลย
อืม
ใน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 ดินแดนของเจ้าภาพเลยนะครับเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยเป็นพวกซาตานเนี่ยเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยเนี่ยพี่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ยังมีกลิ่นซัลเฟอร์ของเหลืออยู่เลยเนี่ยคือเหมือนกับว่าซาตานต้องมีมีไฟใช่ไหม
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าบุชยังทิ้งกลิ่นซัลเฟอร์ ที่ทำให้เกิดเปลวไฟเนี่ยอยู่ไอไอไอโพเดียมที่มาพูดเลยนะครับแต่หวังว่าคุณประยุทธ์คงไม่ไปพูดอะไรที่โจมตีอเมริกาถึงถึงถิ่นนะนะครับ
ค่ะ
ที่น่าสนใจก็คือวันที่ท่านพูดที่เวทีวอร์ตันเนี่ย ที่พูดถึงอเมริกาเรื่องตัดเสื้อเนี่ยท่านพูดนอกบทนะ ไม่มีในสคริปต์
ค่ะ
เพราะว่าสคริปต์ที่ทางทำเนียบรัฐบาลแจกภายหลังเนี่ยไม่มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองไทยไม่มีเรื่องความเห็นต่ออเมริกาเลยนะครับ
แสดงว่าตั้งใจพูดมากๆ
ก็ผมคุยกับคนในวงในก็บอกว่าก็เนื่องจากเวทีนี้ท่านประยุทธ์ก็คงจะเห็นว่ามีคนจากอเมริกาเยอะนะครับทั้งศาสตราศาสตราจารย์นักธุรกิจนักวิชาการทั้งหลายเนี่ยก็อยากจะสื่อไปอเมริกาหน่อย
อืมนักธุรกิจอืม
ในเรื่องหลักการประชาธิปไตยในความเห็นของท่านนะนะครับ
ค่ะ
ท่านก็เลยพูดออกนอกบทท่านพูดตอนต้นนะเหมือนกับว่า แล้วที่สำคัญก็คือว่าตอนที่ท่านอ่านสปีชท่านอ่านเป็นภาษาไทย แล้ว ข้างหลังบนจอใหญ่ที่เป็นโปรเจคเตอร์เนี่ยก็จะมีคำแปลเขาก็แปลล่วงหน้าไว้แล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าสิ่งที่ท่านพูดกับบนจอเนี่ยไม่ค่อยเหมือนกันหรอก
พอออกนอกสปีช <chuckles>
เพราะว่า พอดูแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนท่านกำลังจัดรายการคืนความสุขให้คนในชาติมากกว่า
อืม ค่ะ
คือพูดแบบสบายๆนึกอะไรพูดก็พูดไปบางครั้งก็ match กับสิ่งที่แปลบนจอบางครั้งก็ไปคนละเรื่องกันเลยนะครับแต่ว่าอยู่ในกรอบเดียวกันก็คือการที่จะพูดถึงว่าประเทศไทยพร้อมในการที่จะรับมือกับโลกของในเอเชียที่มันจะไม่มีพรมแดนยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ท่านท่านก็เลือกจะใช้เวทีนั้นในพูดในเรื่องที่ที่ท่านคิดว่าอยากจะสื่อสารออกไปนะครับ ก็ยังไม่ ไม่มีคำตอบชัดเจนว่าท่านนายกจะไปประชุมที่นิวยอร์ก หรือเปล่าในปีเดียวกันนี้นะครับ
กันยาใช่ไหมคะ
ก็คงดูสถานการณ์ภายในประเทศด้วยนะว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับแล้วกลับมาดูสถานการณ์ในในบ้านเรานะครับเมื่อวานนี้ก็มีเวทีเราฟังความเห็นละจากนักวิชาการและโดยเฉพาะจากนักการเมืองต่อ รัฐธรรมนูญที่ตอนนี้ร่างก็ถือว่าเกือบเสร็จแล้วนะคุณสมฤทัยนะครับ
เรียกว่า เอ่ เอ่อเวอร์ชั่นแรก
อืม
เสร็จไปแล้วสามร้อยสิบห้ามาตราแต่ระหว่างนี้เนี่ยคณะกรรมาธิการเขาก็จะมาประชุมกันแล้วก็
อืม
ไล่ดูทีละมาตราแล้วก็มีการบันทึกเป็นเจตนารมณ์ว่าแต่ละมาตราที่เขียนเอาไว้อย่างเงี้ยมีเจตนารมณ์ยังไง ซึ่ง ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยอาจารย์บวรศักดิ์แล้วก็กรรมาธิการอีก สองสาม คนเนี่ยก็เดินทางไปอยู่ไปดูงานที่เยอรมัน
ครับ
แต่ในระหว่างนี้เนี่ยในส่วนของคณะกรรมาธิการเขาก็จะมีการประชุมกันตามปกติเพราะว่าก็คงจะไม่มีการ เอ่อเปลี่ยนหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในมติสำคัญสำคัญในประเด็นสำคัญสำคัญที่มีการลงมติไปแล้วก็พิจารณาไล่เรียงไปเรื่อยๆแต่ทีนี้เวทีเมื่อวานนี้ที่น่าสนใจก็คือว่ามีพรรคการเมือง มีตัวแทนของพรรคการเมืองเนี่ยก็ไปร่วมประชุมแล้วก็ร่วมแสดงความเห็นด้วย คนที่แสดงความเห็นที่น่าสนใจเนี่ยก็มีอย่างคุณจุรินทร์ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็พูดถึงเรื่องหลักการของรัฐธรรมนูญว่ามันควรจะเป็นยังไงคุณจุรินทร์บอกว่ามีสามหลักคือคือไม่จำเป็นเราต้องเป็นเรื่องใหม่ทุกเรื่องหรอกคือเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องเก่าเนี่ย
อืมอืม
เอาเก็บเอาไว้
อ่าถ้ามันดีอยู่แล้วนะครับ
ถ้ามันดีก็เอาเก็บไว้
คุณจุรินทร์คงกลัวมั้งว่าคนที่ยกร่างอยู่นะคิดอะไรขึ้นมาได้นะอะไรที่มันใหม่ๆมาก็ใส่เข้าไป <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะเป็นประเด็นเหมือนกันแล้วก็แกก็จะบอกว่าอะไรที่มันเคยเป็นปัญหาในอดีตเนี่ยก็เก็บเป็นบทเรียนแล้วก็หาทางแก้ไขแล้วกัน
อืม อืม
ทีนี้ประเด็นที่คุณจุรินทร์มีการตั้งข้อสังเกตในเชิงที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นด้วยเนี่ย แกบอกว่าในร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการให้อำนาจฝ่ายบริหารมากเกินไปคือให้อำนาจมากเป็นพิเศษประเด็นแรกก็คือเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำหนดบอกว่า เมื่อมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามติออกมาว่าไม่ไว้วางใจ สภาผู้แทนต้องไปด้วย
อ่า
อันนี้แหละที่แกบอกว่ามันเหมือนกับ ที่ผ่านมาที่เคยพูดก็คือเหมือนมันทำลายระบบการตรวจสอบ
อ่า
ถ่วงดุลทำให้ฝ่ายค้านเองเนี่ยก็อาจจะต้องคิดมากหน่อย
ใช่ใช่คือสิ่งที่บรรดาสสกลัวที่สุดก็คือการยุบสภา <laughs> คงไม่มีใคร
คือการหลุดจากสสเนี่ยแหละ
ไม่มีใครหวังว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกและสภาจะถูกยุบไปด้วยนะทุกคนอยากที่จะให้เปลี่ยนตัวนายกใช่ไหมหรือเปลี่ยนขั้ว
ใช่
พรรคการเมืองที่มาจัดตั้งรัฐบาลแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ยุบสภากันแบบนี้
ใช่ คือเมื่อก่อนเนี่ยพอยื่นอภิปรายไว้วางใจเนี่ยในการยื่นถ้ายื่นอภิปรายนายก
อืม
ให้แนบชื่อคนที่จะเป็นนายกแทนด้วย
อ่า ใช่ใช่
แต่ปรากฏว่าอันใหม่นี่ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องแนบชื่อเลย
ไม่ใช่ก็ยุบเลยเออแต่แพ้ก็ก็ยุบไปเลยนะครับอ่าอ่า
ก็ไปเลยค่ะประเด็นที่สองก็คือการให้อำนาจพิเศษกับนายกในการเสนอร่างพระราชบัญญัติ อันนี้เนี่ยคือจริงๆเนี่ยรับสารภาพเลยว่าตามที่ดิฉันดูในในร่างเดิมประเด็นในร่างเดิมเนี่ย เดิมเนี่ยเราเห็นว่ากรรมาธิการเนี่ยเขาพยายามที่จะให้อำนาจพิเศษเหมือนกันแต่ตอนนั้นดูเหมือนกับว่ากรรมาธิการเนี่ยเขาเขายกเลิกไปแล้วแต่อาจารย์คุณจุรินทร์เนี่ยยังพูดบอกว่าเนี่ยให้อำนาจพิเศษนายกในการเสนอร่างพระราชบัญญัติและถ้าสมมติว่าถ้าเสนอไปแล้วเนี่ยถ้าสภาไม่เห็นด้วยก็สามารถที่จะยื่น อภิปรายไม่ไว้วางใจคือยื่นญัตติอภิปรายนายกได้ภายในสี่สิบแปดชั่วโมง
อ่า
คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นอำนาจพิเศษแล้วมันกระชั้นมาก
ครับ ครับอืม
อันนี้ก็คือเป็นเป็นอำนาจใหม่ที่คุณจุรินทร์ก็บอกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยและอีกเรื่องนึงที่พูดมาตลอดก็คือเรื่องถอดถอน
อืม อ่า
เดิมเนี่ย การถอดถอนเป็น อำนาจของวุฒิสภาลงมติสามในห้าแต่ปรากฏว่าร่างใหม่เนี่ยใช้สภากับวุฒิสภามารวมกัน แล้วใช้เสียงเกินครึ่งหนึ่ง คุณจุรินทร์เคยพูดมาก่อนหน้านี้บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคนที่จะโดนฝ่ายโดนถอดถอนเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายค้านแทนนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเสียงของฝ่ายรัฐบาลก็จะคุม
ครับอ่า ครับ
อันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ที่คุณจุรินทร์เขาแสดงความไม่เห็นด้วย
อืม มีอีกสองประเด็นที่ผมคิดว่าคุณจุรินทร์คงมีความเป็นห่วงคล้ายๆกับนักการเมืองที่ห่วงคือนักการเมืองจะมองเรื่องของความเข้มแข็งของ
ค่ะ
ระบบพรรคการเมืองเนี่ยเป็นเป็นเป็นที่ตั้งใช่ไหมครับประเด็นที่ ให้คนสมัครสสเนี่ยไม่ต้องมาจากพรรคการเมืองนะครับคือตั้งเป็นกลุ่มตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมาจดทะเบียนเรียบร้อยเนี่ยซึ่งก็หมายความว่า
ค่ะ อืมใช่ใช่
พรรคการเมืองจะไม่ผูกขาดเรื่องการสมัครเลือกตั้งอีกแล้วใช่ไหมครับก็คือสมมติว่าคุณสมฤทัยมี
ค่ะ
ความมุ่งมั่นเลยจะผลักดันเรื่องของการศึกษาอย่างจริงจังก็ไปตั้งกลุ่มตั้งมูลนิธิเรื่อง
อืม ไปจดทะเบียน
จดทะเบียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็รณรงค์ว่าเนี่ยถ้าเข้าไปเป็นสสได้จะทำเรื่องการศึกษาอย่างเดียวเนี่ยผมก็เชื่อแน่ว่ามีเผลอๆมีสิทธิ์ไปเป็นสสได้นะใช่ไหมครับ แต่ว่านั่นหมายความว่าบทบาทหรืออำนาจของพรรคการเมืองเนี่ยจะถูกลดทอนไปจะมีกลุ่มเล็กๆในสภาเนี่ยมากขึ้นซึ่งตรงนี้คุณจุรินทร์ก็มองว่ามันจะทำให้ระบบพรรคการเมืองอ่อนแอ
ใช่
เหมือนกับการมี Open List ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือที่ผ่านมาเวลาเราไปลงคะแนนเสียงในคูหาใช่ไหมครับเลือกสสเขตแล้วก็ต้องเลือก Party List คือถ้าขีดพรรคไหนก็มากันทั้งแผงนั่นแหละครับชอบไม่ชอบใครก็ไม่รู้มากันหมดใช่ไหม
ค่ะคือในมุมพรรคการเมืองเนี่ยจะคล้ายๆกันก็คือมีมุมที่บอกว่า
อืม
ระบบเนี้ยระบบเลือกตั้งแบบใหม่เนี่ยมันจะทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอ
เออ ใช่อืม
แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงกันก็คือว่ามันจะเกิดระบบเหมือนพรรคนอมินี
อืมอืม
ซึ่งพรรคนอมินีเนี่ยดิฉันเคยคุยกับสสอดีตสสของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเขาก็บอกเลยบอกว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยแต่ละพรรคพรรคใหญ่ๆเนี่ยเขาจะต้องมีการ ตั้งพรรคนอมินีแน่คือจะต้อง ในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยโอเคว่า สสที่คะแนนเสียงแข็งๆเนี่ย อาจจะไปลงในนามอิสระก็ได้
ครับ
แล้วก็ในส่วนของพรรคใหญ่ๆเนี่ยเวลาเลือกตั้งปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยคือคนก็เลือกจากคะแนนของพรรคอยู่แล้วอันนั้นคือส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าสสเขตเนี่ยไปอยู่ในส่วนของกลุ่มการเมืองหรือพรรคนอมินีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเป็นพันธมิตรได้
อืม ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ก็มีความกังวลกันแม้แต่กระทั่งก่อนหน้านี้อาจารย์มีชัยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแกก็ทำ
อืม
คำถามทำจดหมายถึงทางกรรมาธิการพร้อมกับท่านประยุทธ์เนี่ยแหละ ถามตั้งคำถามในประเด็นต่างๆอาจารย์มีชัยก็ตั้งคำถามในประเด็นเรื่องพรรคนอมินีเหมือนกัน
ครับ ครับ แล้วมาดูเรื่องของความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนที่กำลังถูกคสช.จับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งถูกโยงใยไป ถึงเหตุการณ์ล่าสุดเรื่องของการขว้างระเบิดใส่ศาลอาญาเนี่ย มันมีชื่อของคนที่ชื่ออเนกซานฟราน
ค่ะ
ขึ้นมานะครับ คนนี้เขาอยู่อเมริกามานานแล้วนะครับเขาตั้งปักหลักอยู่ที่ซานฟรานซิสโก
ตอนแรกมีข่าวว่าอยู่ออสเตรเลีย
ซาน อันนั้นคงเป็นข่าวลือที่ผมไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะ
ค่ะ
อาจจะถูกโยงใยไปถึงเรื่องที่ผู้หญิงที่ชื่อเดียเป็นคนพาดพิ่งแต่ว่าอเนกเนี่ยเขาอยู่ซานฟรานมาตลอด
ใช อืมค่ะ
คือซานฟรานซิสโกเนี่ยถือว่าเป็น ประเทศ เป็นเมืองที่มีคนไทย มากที่สุดที่อยู่นอกประเทศไทยด้วย
อืมค่ะ
<laughs> นะครับ เพราะว่าที่นั่นมันมีไทยทาวน์ด้วยนะมีไทยทาวน์มีตลาดชื่อบางรักนะครับแล้วคุณอเนกเนี่ยก็ไปปักหลักอยู่ที่นั่นนานมากแล้วผมผมเคยพบไปเคยพบอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
เขาเป็นเจ้าของร้านเป็นเชนเลยนะครับเป็นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไทยเลยชื่อ
ค่ะ
King of Thai Noodles
ค่ะ
ซึ่งดังมากคือไปที่ซานฟรานเนี่ยแต่คนไทยที่ผ่านมาก็ต้องไปกินถ้ากินก๋วยเตี๋ยวนะ
แสดงว่าคุณเทพชัยเคยไปทานก๋วยเตี๋ยวอืมอืม
ก็ไปกินร้านนี้นะครับตอนนั้นผมก็รู้จักเขาแบบผิวเผินนะครับนั่นคือสิบ สิบกว่าปีมาละนะครับตอนนั้นการเมืองไทยยังไม่ได้ร้อนแรงขนาดนี้ ก็ชัดเจนมากว่าเขาเขามีความคิดเห็นทางการเมืองที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ชื่อเสียงเขาก็รู้สึกว่า ก็จะเอียงไปทางด้านของการเป็นเขาประกาศตัวชัดเจนนะครับที่จะต่อต้านสถาบัน หลักๆของประเทศไทย
อืม ค่ะ
นะครับเขาจะเนี่ยทำ YouTube ออกเป็นซีรีส์เลยนะครับแล้วก็ คือฟังจากข้อมูลที่คุณอเนกพูดเนี่ยมันก็ชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ไม่ใช่เป็นเรื่องของข้อมูลอะไรเลยนะ
อืม
โจมตีอย่างไม่บางทีก็ไม่มีเหตุผลนะครับเป็นข่าวลือบ้างเป็นการขยายความจากสิ่งที่ได้ยินมาบ้างนะครับคือตอนนี้ก็กลายเป็นตัวละครสำคัญละเพราะว่าถูกโยงใยไปกับ ขบวนการที่ก่อความวุ่นวายในขณะนี้ ทางประเทศไทยก็พยายามที่จะทำเรื่องที่จะให้มีการส่งตัวคุณอเนกกลับมานะครับเพื่อที่จะดำเนินคดีทางกฎหมาย คุณอเนกนี่ชื่อจริงชื่อมนูนชัยชนะนะครับ นะครับถ้าไปซานฟรานซิสโกเนี่ยไม่พลาดร้านนั้นชื่อ King of Thai Noodles นะครับตอนนี้
ค่ะ
แล้วในช่วงที่การเมืองแรงๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ร้านเขียงไทยนูโดลก็จะเป็นที่ชุมนุมของคนไทยที่อาจจะมีความคิดไปทางเดียวกับทางด้าน เชียร์คุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณไงนะครับ
ใช่ เห็นตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าคือสถานที่นั้นก็จะเป็นสถานที่เหมือนสถานที่รวมพล นัดเจอกันของกลุ่มคนที่สนับสนุนคุณทักษิณ
ครับ อืม
สำหรับคุณอเนกเนี่ยหลังการยึดอำนาจเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีรายชื่ออยู่ในผู้ต้องหาในคดีหมิ่นสถาบันด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับเมื่อสักครู่พูดถึงเรตติ้งของท่านนายกประยุทธ์ที่เริ่มหล่นลงไปนะครับก็ปัญหาคล้ายๆกับประธานาธิบดีโอบามาของสหรัฐนะครับ เมื่อสองคืนก่อนเนี่ย คือมันคือปกติที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีประเพณีปฏิบัติอย่างหนึ่งของวงการสื่อ คือปีละครั้งเนี่ยเขาจะจัดงาน งานนี้จะจัดโดยสโมสรผู้สื่อข่าวที่ชื่อว่า Gridiron Club นะครับ เป็นงานที่ใหญ่มากเลยคือจะเชิญผู้นำประเทศและคนดังๆเนี่ยมาคุยแบบ เบาๆอ่ะคุยแบบไม่ซีเรียสคุยโจ๊กคุยอะไรนะครับแล้วก็ทุกคนก็รู้ว่าสิ่งที่พูดในเวทีคืนนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องซีเรียสนะไม่ใช่ไปพาดหัวแบบตูมตามตูมตามนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ปีนี้โอบามาก็ไปพูดนะครับแล้วก็พูดโจ๊กแบบเฮฮามากเลยคือเป็นเรื่องโจ๊กที่ถ้าพูดในภาวะปกติเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้นะครับ มีหลายประเด็นที่ทำให้สื่อมวลชนก็มารายงานต่อแต่รายงานในความหมายที่รู้ว่านี่คือตลกนะเป็นโจ๊กนะ
อืมค่ะ
อย่างเช่นเขาพูดถึงเรื่องเรตติ้งที่ตกมาสักครู่เนี่ยโอบามาก็ก็บอกเลยว่าเนี่ย เมื่อสักหลายปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไม่เคยคิดว่าสักวันหนึ่งผมจะมีอายุถึงห้าสิบ <laughs> เพราะไม่นึกว่าตัวเองจะแก่และเช่นเดียวกันผมก็นึกไม่ถึงว่าเรตติ้งผมเนี่ยจะมาอยู่ตัวเลขที่ห้าสิบเหมือนกัน <laughs> คือก็เกือบตกใช่ไหมครับ
คือเรตเออเรตติ้ง
<laughs> ใช่ไหมตกมากเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็บอกว่าคืนเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยจะทำให้พวกคุณหัวเราะมากเป็นพิเศษมากกว่าปีที่ผ่านมาเพราะว่าวอชิงตันตอนนี้เขาทำให้กัญชาเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว <laughs> คือหมายความว่าคงมึนกันเมากันทั้งทั้งงานมั้งเพราะว่า
ค่ะ อืม
สูบกัญชากันแบบไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าผิดกฎหมายใช่ไหม นี่ก็เป็นโจ๊กที่ที่ น่าสนใจมากว่าเขามีมีประเพณีปฏิบัติอย่างนี้แหละคือสามารถพูดเรื่องซีเรียสแล้วก็วิจารณ์คู่แข่งวิจารณ์ทุกคนได้หมดเลยนะในเวทีนั้นนะ ก็แต่สำคัญคือต้องแซวตัวเองด้วย
อืมอืม
อืม ต้องแซวตัวเองด้วยนะคือมันก็ว่าเราใช้เวทีนี่แหละ
ไม่ใช่กัดคนอื่นอย่างเดียว <laughs> ไม่ใช่จิกคนอื่นอย่างเดียวอืม
ระบายความรู้สึกของที่มีอยู่ต่อต่อสถานการณ์แล้วก็ จิกคนนั้นกัดคนนี้แล้วก็หันมาแซวตัวเองบ้างนะครับก็แซวทุกคนเลยตั้งแต่คนที่เป็นคู่แข่งทางด้านการเมืองแซวแม้กระทั่งฮิลลารีคลินตันนะครับเพราะฮิลลารีคลินตันตอนนี้โดนสอบหนักนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า
อืม ค่ะ
ตอนที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ย การสื่อสารผ่านทางอีเมลเนี่ยเขาดันไปใช้อีเมลส่วนตัวไงแต่ในใช้อีเมลของกระทรวงการต่างประเทศ
อืม
ก็เลยมีคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะเก็บความลับได้ไหมอีเมลส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ยอมรับว่าใช้จริงนะโอบามาก็แซวเลยไงว่าโอ้ไม่เพิ่งจะรู้นะว่าฮิลลารีคลินตันเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวอยู่ที่บ้านด้วยเหรอ
อืม
เอาละครับนี่ก็เป็นโจ๊กเบาๆนะครับจากจากสหรัฐนะครับซึ่ง ก็เป็นประเพณีประจำปีละที่จะมีงานแบบนี้นะครับเวลาเช้านี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย